กินแต่อยู่เฉยๆเรา จะ
Mung make so mo mung tu make so mo.
ฮะ aku makan pun aku
Tak jujur.
aku makan aku lari. Aku makan aku lari. อยากกินแล้วก็นอนเราจะเป็นไส้เลือดนิด เราว่าจะเป็นเส้นเลือดตีบในสมองเออหรือเส้นเลือดแตกแค่นั้นเอง
Bukan hak mung ada เส้นเลือดตีบtu muak ke babi.
ไม่บางทีพี่วิน เฮ้ทุกคนงงมากพี่เคโรชวนวิ่งปกติเคโรไม่ค่อยวิ่งนะเพราะเคโรมีโรคประจำตัว
หีเราเป็นตัวอะไรล่ะ
ปากีละ พอดีมาตีบอลแล้วงงอยู่ดีๆพี่วีอยู่นี่เกือบเดือนไม่เคยชวนไม่เคยชวนว่าจะวิ่งวันนี้จะวิ่งกี่ลายกี่ละมุนอะไรกี่
แล้วปกติเดินกูเดินไหม
เดิน
เดินกูยังไม่อยากเดินเลย
ก็วิ่งสิ อ่าพี่วีมาวิ่งในสวนอ่าพระรามเก้าใช่ไหมพี่ฟ้า เออในสวนพระราม
มาหาเดอมาโรงเรียน
แล้วพี่วีจะบอกว่าสนามนะมันมีหมดเลยตรงนี้จะเป็นเซปักตะกร้อวอลเลย์ฟุตบอลแล้วก็แบดมินตันนะฮะ มันจะแยกไปเลยมันดีมาก
มีหมดเลย
อืม
ควายแรดลิงชะนี
เออมีหมดเลย ควายแรดลิงชะนีแล้วก็ควาย
กลีน อึ่งอ่าง และก็โบยอ
อ่า ไม่ที่พี่ฟ้าอยากวิ่งคือเขาดูโคนแล้วประมาณสี่ทีมแล้วเยฟ้าก็แบบไอคิวมันดีมันปังเนาะก็เลยแบบเออมาวิ่งก่อนทำท่าวิ่งแต่ว่าพี่วีวิ่งจริงๆเนาะ เออภาษาเบก็ไอ้
<laughs>
บนอะไรวะภาษาเบก็ เธอวิ่งแบบนี้มันดีนะเวลาช่วงนี้แต่ว่ากลางคืนมันก็ดีนะพี่พานะมันมีต้น
กลางคืนตัวที่โรงเรียนตรงนี้มันเป็นโรงเรียน
อ่าเนี่ย พอกลางคืนมันจะเป็นโรงเรียนตรงนี้นี่โรงเรียนแล้วมุมนี้พี่ฟ้าเคยเรียนแล้ว พี่ฟ้าเคยเรียนแล้วมุมนี้แล้วก็ถ้าจะเจาะลึกสมมุติว่าจะเจาะลึกวิชาเคมีพี่ฟ้าจะเล่นตรงนู้นนู้นเธอแต่สะพาน
ไม่พี่วีอดีนางเงือกตัวยมากระสาไรดำจืดเลยนะปี
เออ เธอเฮ้เธอสาหร่ายมีนะพี่จะให้ดูสาหร่ายนี่สาหร่ายอยู่สวนพระรามเก้านี่สาหร่ายสาหร่ายนี่เธอ สาหร่าย ไม่พี่วีจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะคุณต้องออกกำลังกายช่วงเย็นถ้ามี
ไม่พี่วีมาที่มาแก้ตุดท่อแก้สาหร่ายตัว
ถ้ามีเวลาคือให้เวลากับตัวเองในการออกกำลังกายปล่อยผ่านพลังเขาเรียกอะไรพี่ฟ้า ปล่อยผลาญพลังงานปะ
ก็พ่อเผาผลาญ
เผาผลาญพลังงานให้กับตัวเองนะเพื่อให้ตัวเองสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ว่าจะอายุน้อยหรือมากหรือปานกลางเราก็ต้องออกกำลังกายเพื่อตัวเองนะอย่ากินแต่อยู่เฉยๆเราจะ
Mung make so mo mung tu make so mo.
ฮะ aku makan pun aku
Tak jujur.
aku makan aku lari. Aku makan aku lari. อยากกินแล้วก็นอนเราจะเป็นไส้เลือดนิด เราว่าจะเป็น เส้นเลือดตีบในสมองเออหรือเส้นเลือดแตกแค่นั้นเอง
Bukan hak mung ada เส้นเลือดตีบtu muak ke babi.
ไม่บางทีพี่วินเหนื่อยพอเราวิ่งเยอะๆมันเหนื่อยเวลาพูดมันจะแบบเอองูงูปลาปลานิดนึงประมาณนี้ไง
Mana?
อะไรกี่ล่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องเก่งทุกอย่าง ดูสิพี่ฟ้าพอยอวิ่งไงยอมีมีแบบมีใบหน้าแบบสดใสถ้ายอมไม่
โอเคมาเย่จ้าโอเคมาเย่ครับเป็นขบูเต้
พอยอมไม่วิ่งยออยู่ในห้องอะสไปเกบิลิมาคืนกระกงตู้ไอ้ตัวยาโดโอ้ tapi kamu kelikนะtuh kelik kelik
ได้
Gila lagi, kena lagi lah. เดี๋ยวไปวิ่งนะทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับทุกคน